สวัสดีครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ชมสะพานแขวนสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 18:45 น.แล้วนะครับตอนนี้ ยังไม่ค่ำ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ สะพานแขวน แม่น้ำปิง ตอนเย็นๆ เวลาเดินก็สั่นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เห็นด้านหน้าคือหอกิตติคุณใช่ไหมครับ
ครับหอกิตติคุณ
มีความสำคัญยังไงหอ
ส่วนใหญ่เขาจะไว้จัดกิจกรรมประเพณีต่างๆแบบพวก
เกี่ยวกับภาคเหนือ
ลอย ครับลอยกระทงสายอะไรเงี้ย
อันนี้คือตลาดอะไรตลาด
อันนี้เป็นไม่เชิงตลาดครับแบบพวกแผงลอยครับเขาขายของตอนเย็นครับ
แผงลอย ขายของตอนเย็นริมฝั่งแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงนะสะพานแขวน เปิดตลอดวันมาให้คนเดินชม
ครับได้ตลอด
สะพานแขวน ที่นี่คือเมืองตากนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองตาก ตอนเย็น ตลาด ค่อนข้าง จอแจ ขณะนี้ 6:30 นนะครับ 18:30 น.ยังไม่ มืดเลย ถ้าเป็นโซนเวลาทาง พม่าทางอินเดีย ถือว่า ช้ากว่าประเทศไทยเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าทางอีสานนี่คงจะมืดแล้ว ตลาด หอกิตติคุณ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะครับ เดินดู สะพานแขวน ริมแม่น้ำ ปิง สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี 2525 นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เด็กๆเล่นน้ำนะครับ